สวัสดีคร
สวัสดีครัั
บ
บ
มาพบกันอีกแล้วนะครับกับคุณเอ๋ขายของดีและอร่อยนะครับวันนี้ทีมงานศูนย์บริการแผนกคาแคร์นะครับผมจะทำ3เมนูในราคาไม่ถึง300 บาทนะครับผมด้วยน้ำซอสคุณเอ๋น้ำซอสอเนกประสงค์นะครับ เรามีเมนูพะโล้ด้วยพะโล้ก็ใช้น้ำซอสพะโล้ของคุณเอ๋เช่นกันนะครับผม3เมนูวันนี้มีอะไรบ้างครับลุง
มีกะเพราหนังไก่นะครับ
ครับกะเพราไก่
อย่างที่หนึ่งครับ
หนัง
อย่างที่สองเป็ดพะโล้พะโล้เป็ด
พะโล้เป็ดนะครับผมอย่างที่ 3
ค รับ อย่างที่สามจะมี
เป็นเมนูปิ้งย่างนะ
ใช่ปิ้งย่างครับ
แล้วก็จะเป็น
จะเป็น ไก่ยอนะครับ
ไก่ยอฮอทดอก
จะมีไส้กรอกแล้วก็แหนมนะครับ
ครับผมทาน้ำซอสแล้วก็ย่างง่ายๆไม่ต้องทำอะไรครับผม
ใช่ครับ เป็นของแบบกินเล่นนะ
ครับกินเล่นกินเย็นๆยำเย็นๆนี้นะ
ใช่ครับ
ไว้ทำ เป็นย่างบ้างเป็นทอดบ้างย่างบ้างแล้วแต่นี้มาดูเมนูแรกเราจะทำอะไรก่อน มา นี่ พะโล้ก่อนเลยตั้งน้ำมาแล้ว พอน้ำเดือดอันนี้น้ำใช้1
ครับ
ลิตรนะครับใช้น้ำ1 ลิตรน้ำ1 ลิตรนี่ต่อน้ำซอสพะโล้1 ขวดนะครับผมน้ำซอสตัวนี้1 ขวดตัวนี้ ในราคา99 บาทนะครับขวดอย่างนี้ใช้ได้เลยจุกๆไปเลยใส่ไปเลยลุงนะ
ครับ
ใส่ไปเลย
ใส่เลยก็ได้
น้ำ1 ลิตรน้ำซอส1 ขวด เทลงไป รอคนให้เท่ากันแล้วรอน้ำเดือดนิดนึง ไม่ยากแต่เร่งไฟนิดนึงนี่มันปรับตรงนี้ที่มันละเอียดไว้ เราก็เร่งไฟนิดนึง
ถ้าเร่งนี่มันจะกินไฟเพิ่มหรือเปล่าครับ
ยินไฟหน่อยนึง
อืม
ฮะ น้ำนี่ข้นเนี่ยดูดิดูน้ำสีน้ำข้นคักเลย สีน้ำเข้มข้นครับน้ำซอสคุณเอ๋น้ำซอสพะโล้
กลิ่น ชะเอมมาแล้ว
ใช่ ที่มันอยู่ในตัวน้ำซอสกลิ่นหอม ขึ้นมาเลย
จะรอให้เดือดสักนิดไหม
ไม่ใส่เลยเพราะว่าน้ำมันเดือดแล้ว
อ๋อ
เนี่ยน้ำมันขึ้นแล้ว เดียวง่ายๆก็ใส่
อ้าวตอนนี้ใส่เป็ดนะครับ
เป็ดที่เตรียมไว้เป็นเป็ดพะโล้
ครับ คือ
บางทีไหว้เจ้าไหว้อะไรเจ้าที่อะไรเงี้ยมันก็เหลือมาเราก็มาทำอย่างนี้ได้ครับผมง่ายๆ
ต้มมาแล้ว มาทำได้ใช่ครับมาทำได้
ถ้าเรามีอยู่ในตู้หรือว่าอะไร เดือดลงไป
ครับ
ได้เห็ดหอม
ตามด้วย
ตามด้วย เห็ดหอม
เห็ดหอมครับ
แล้วก็ตามด้วยไข่ เป็นไข่เป็ดนะไข่เป็ด
อันนี้ก็เป็นไข่เป็ดนะครับคือ
นี่
เราใช้เนื้อเป็ดแล้วเราต้องไข่เป็ดนะครับ
ต้องใส่คู่กับไข่เป็ดนะเวลาด้วยกันโอเค
ครับใช่ครับ
เชียร์หน่อย
กดหน่อย
ปิดฝาครับ
ปิดฝาเลยนะทิ้งไว้อันนี้เมนูนี้เดี๋ยวเราก็ง่ายๆปล่อยไว้แค่นี้ กดให้มันจมเดี๋ยวมันจะเข้าเนื้อละผมเคยทำหลายที่ละ พะโล้เราเป็นไง นี่ พอเปิดมาหอมมาก หอมฟุ้งเลย
นี่ครับ
ไหนลองดูซิเป็นไง
หน้าตานะครับโอ้โห
โอ้เนี่ยน้ำซอสเข้าเนื้อเข้า เนื้อพวก
มีเป็ดมีเห็ดหอมแล้วก็
เป็ดมีเห็ด ไข่ดูสี
มีไข่นะครับ
ครับผมเข้าแล้ว ตอนนี้เราก็ถือว่าใช้ได้แล้วแหละ
ใช้ได้แล้วครับตอนนี้นะเดี๋ยวเราจะ
ใช้ได้แล้วนะ อ่ะลงภาชนะเลย
โอเคไหม
นี่ โรยนิดหน่อยสวยงาม
โรยหน้าครับโรยหน้า
อันนี้สองเป็นกะเพรานะครับกะเพราไก่สับจะมีติดหนังติดอะไรด้วย
อันนี้เรา น้ำมันไม่เตรียมมาเหรอ
ผัดแห้งครับผัดแห้งครับ
อ๋อ
มันออกครับ
โอเค
ใส่กันเลยไก่ นี่ ใส่ไก่ไป ไม่ต้องใช้น้ำมันนะครับผมไร้น้ำมันนะครับใส่ไก่ลงไปเลยคลุกเคล้าคั่วไปคั่วมาเดี๋ยวน้ำมันกับตัวไก่มันเป็นไก่บดเดี๋ยวก็จะออกมาด้วยแต่ถ้าใครชอบ ฉ่ำๆหน่อยใส่น้ำลงไปด้วยแต่เราแห้งๆ ไม่ต้องใส่ คลุกเคล้าไปคลุกเคล้ามาแป๊บหนึ่งสักครู่ น้ำซอสคุณเอ๋น้ำซอสเอกผสมครับผมไม่ต้องใช้ไม่ต้องปรุงอะไรเพิ่มเลย
ก็
กลมกล่อมพอดีไม่เผ็ดมาก แล้วก็ไม่จืดมาก รสชาติกลมกล่อม
นะก็จะ
เผ็ดกำลังดี
ได้ หลายวิธีนะไม่ใส่น้ำมันก็ได้จะใส่ก็ได้หรือใส่น้ำเปล่าก็ได้นะครับ
ครับ ครับ ใช่
ตอนนี้พอ เนื้อไก่มัน
เริ่ม
เริ่มจะ
จะสุกไม่สุกดี เราจะใส่น้ำซอสลงไปเลยไหมให้มันคลุก
ครับใส่มาเลยครับน้ำซอส
เท่าไหร่ลง เท่าไหร่ดี
สามช้อนนะครับ โอเค
น้ำซอสอเนกประสงค์ครับ ไม่ต้องปรุงอะไรเพิ่มเติม เพียงแค่ใส่ไก่ใส่น้ำซอสผัดเข้ากัน เพียงเท่านี้ก็ใช้ได้แล้วใครทำอาหารไม่เป็น ทำง่ายมาก นะครับผมใครทำอาหารไม่เป็นก็ทำได้ อยู่หออยู่บ้านอยู่ห้องพักไม่ต้องมาโขก ให้เสียงดังนะมีน้ำซอสตัวนี้ก็คือไม่ต้องใช้พริกกระเทียมไม่ต้องโขกเลยครับผมสะดวกสบาย
ใช่ครับ ตอนนี้
มีติดครัวเรือนไว้
สีสัน
สีสัน สวยงามด้วยสีออกเข้มๆ
5 ดาวเลย
ครับ
ต่อไป
ไม่มีอะไรมากกะเพราจบ
กะเพราลงเลยครับ
ลงเลยไหม
ลงเลยครับ
ฟุบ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  ย้ำเลยนะครับไม่ต้องใส่อะไรเพิ่ม ใส่แค่น้ำซอสตัวเดียว ทำง่ายมาก และอร่อยรสชาติคงที่
ใส่ข้างนึงแล้วก็ใส่แค่ครึ่งเดียว
เนี่ยเราผัดแห้งๆโดยไม่ใส่น้ำไม่ใส่น้ำมันเนี่ย
ครับ
พอมันจากไก่ก็จะมีแล้วก็
ใช่ จะซึมออกมาเรื่อยๆนิดนึง
ครับ ก็จะเป็นแบบ
แล้วมันก็จะแห้งๆหน่อย
นะ อ้าว
ครับผมตามด้วยพริกสวยงาม
โรยเลยครับ
เดี๋ยวเราจัดใส่จานเอาแบบว่าเอาสวยงามเพราะหนึ่งเอาไว้ทานประมาณหนึ่งคนก็ แล้วเดี๋ยวก็ใส่แยกไว้
ครับแค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ
เรียบร้อยแล้วเสร็จแล้ว อ้าวลงจาน นี่เลยง่ายๆ ได้ใจความ สวยมาก แล้วก็มาเมนูปิ้งย่างอะไรของลุงป้ามา ตรงมือเลย
เอา
ป้าโชว์มือป้าโชว์
อันนี้ ยังไม่
ครับผม
ทำนะคะอันนี้ยังไม่เตรียมเลย
เมนูหลอกอันนี้เมนูหลอกเมนูหลอกเด็ก
คือตั้งใจมาหลอก
ตั้งใจมาหลอกนะ
ครับ
เมนูนี้เป็นเมนูหลอกเด็กปิ้งย่าง เด็กทานได้ผู้ใหญ่ก็ทานดี ขยับนิดขยับนิด
ให้กลางก่อนกลางก่อนสักแป๊บ
ได้
ว่าอันนี้เราทำมาให้ดูแล้วไง โอเคค่ะ
เมนูย่างเมนูย่าง
จิ้มเราจะเป็นออกเปรี้ยวหวานหน่อยเพราะว่า เรา ใช้น้ำมะขามกับน้ำตาลนิด
อ๋อน้ำซอสนี่แหละแต่ว่าเราก็อะแดปใส่น้ำมะขามใส่ลงไปนิดนึงให้มันมี
ใช่ ใช่ เราเคี่ยวให้มันเหนียวเหนียวหน่อยค่ะ
ชาติ อ๋ อ
จะดู
ฮะเราจะเริ่มทายัง
ให้เริ่มทาแล้วเนี่ยอันนี้ทา
จะเริ่มทาละ ดูดิยังไง
ปลาหมึกก่อนนะคะ
ทายังไง รูปบางๆนี่นะ น้ำซอสคุณเอ๋
ใช่
น้ำซอสอเนกประสงค์
ใช่
หรือน้ำซอสกะเพรา ทำกะเพราก็ได้
ปิ้งย่างก็อร่อย
ปิ้งย่างก็ดี
ใช่
ปิ้งย่างหรือว่าจะทอด
แห้งเราขึ้นได้เพราะว่ามันนึ่งแล้วก็ให้มันฉ่ำๆนิด
ครับ นะ ชุดนี้เลยเป็นของเขาผักด้วยมีผักแก้มผักอะไรด้วย ทำง่ายๆทาน้ำซอสคุณเอ๋แล้วก็ปิ้งย่างเข้าไปเนี่ยก็จะออกมาได้หน้านี้เลยครับรูปแบบนี้เลยครับ ไม่ต้องพึ่งน้ำจิ้มอะไรแล้วครับผมตอนนี้จบ เดี๋ยวเราจะมาบอกโปรโมชั่นสักก่อนตัวนี้จะเป็นพะโล้นะครับผมจะใช้ซอสตัวนี้นะครับผมซอสพะโล้คุณเอ๋นะครับผม1ขวด99 บาทนะครับผมใช้1ขวดต่อน้ำ1ลิตรได้เลยครับ เข้มข้นมากนะครับ99 บาท แล้วก็เมนูต่อไปเราจะทำกะเพราก็ตัวนี้เลยครับ ซอสกะเพราคุณเอ๋นะครับ1กิโล199 บาทนะครับผมซื้อ5โปรโมชั่นนะครับซื้อ5เราให้อีก1ได้ถึง6นะครับผมในราคา995 บาทนะครับซื้อ5ได้ถึง6ในราคา995 บาทนะครับผมถ้าเอาแบบตัวย่อมย่อมลงมาตรงนี้ก็350 ml นะครับผม1ขวด99 บาทนะครับผมโปรโมชั่นเหมือนกันซื้อ5ได้ถึง6นะครับผมซื้อ5ได้ถึง6ในราคา495 บาทนะครับผมซื้อ5ได้ถึง6ในราคา495 บาทนะครับผมแล้วก็ นี่น้ำซอสพะโล้ตัวนี้ครับผมเราจัดโปรซื้อนี้ซื้อ2ได้อีก1ครับเป็นถึง3ครับผมขวดละ99 บาทนะครับผม2ขวด198 บาทนะครับผมได้ไปถึง3ขวดเลยครับน้ำซอสตัวนี้น้ำซอสเย็นตาโฟนะถ้าขายก็ราคา59 บาทนะครับผมแต่เราไม่ขายเราจัดโปรครับผมให้ไปเลย3ครับซื้อ2ได้ถึง3ครับ198 บาท นะครับผม เดี๋ยวเรามาชิมนะ ชิมกัน อันนี้ดิง่ายๆเฮ้ยแต่มันร้อนอยู่ เดี๋ยวไว้ที่หลังกะเพราก่อนดีกว่ากะเพราเดี๋ยวคุณเคยกะเพราไก่ กินกะเพราล้วนๆก่อนกะเพรา เข้มข้นอร่อยเหมือนเดิมเผ็ด กำลังดี เค็มนิดหวานหน่อย เข้ากันมากอร่อยครับผม พะโล้ ไข่เลย ไข่เป็ดด้วย
ร้อนร้อนนะครับร้อนนะ
รสชาติพะโล้ยังเข้าในเนื้อไข่เลย น้ำมัน
ทำเมื่อไหร่ก็อร่อย
ใช่ ทำแค่ไหนก็ เมื่อไหร่ก็อร่อย เข้าเนื้อรสชาติน้ำพะโล้มันเข้าเนื้อ มาดูนี่ ยิ่งยากมาก นี่อะไรไส้กรอก
ไส้กรอก
ไส้กรอก นี่เลย
ยังไงรสชาติ
คำเดียวไปเลยหมดเลยคำเดียวไส้กรอก อร่อยครับ ผักตาม
อันนี้ปกติเราจะ ไม่ค่อยได้นำเสนอเมนูนี้นะ
เข้ากันมาก อร่อยครับผมกลมกล่อม ยิงกับผักทีเด็ดเลยครับผม เด็กกินได้ผู้ใหญ่กินดี แสดงประสบความสำเร็จวันนี้เราก็ จะขอลาเพียงเท่านี้ก่อนเนาะ เพราะว่า มันก็ เวลาก็โอเคแล้วนะ งั้นเราจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ